เงินดิจิทัลล่าสุดใครอยู่ใน 4 กลุ่มคนนี้ยินดีด้วยคุณได้เงิน 10,000 บาทดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดมีหลายท่านสอบถามผมมาเยอะมากไม่ว่าจะช่องทางในคอมเมนต์และก็ช่องทางใน LINE นะครับแอดไลน์แล้วก็มาสอบถามกันเยอะจริงๆในส่วนนี้ว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ เงิน 10,000 บาทหรือเปล่าแล้วทำยังไงให้เขาได้นะเขามีสิทธิ์ไหมที่จะได้ ดังนั้น ชัดเจนทั้งหมดในคลิปนี้ครับผมสรุปมาให้แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่ใน4กลุ่มคนนี้ครับ ผมยินดีด้วยเลยคุณได้เงิน 10,000 บาทมาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่อยู่ใน4กลุ่มคนนี้ครับสำคัญมากคลิปนี้ดูแล้วก็ให้เข้าใจถ้าเกิดว่ามีคุณก็อย่าลืมส่งไปให้คนในชุมชนคนในหมู่บ้านคนในครอบครัวของคุณพ่อแม่พี่น้องญาตินะเพราะว่าทุกคนเนี่ยในบ้านมีโอกาสได้เงิน 10,000 บาทคือเป็นไปได้ครับที่ทุกคนในบ้านสมมติมี5คนจะได้ 10,000 บาท5คนเลยก็เป็นไปได้นะเนี่ย 10,000 บาท5คนก็ 50,000 10,000 บาท10คนก็10ก็คือ 100,000 นะมันเยอะจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย ก็สำคัญมากๆมาดูไปเลยพร้อมกันครับ เริ่มกันที่กลุ่มที่1ครับกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ย้ำว่าต้องเป็นกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่กลุ่มนี้ได้ไปก่อนเลยนะครับเป็นกลุ่มแรกที่ได้กันไปแล้วมีการจ่ายไปแล้วจริง 10,000 ได้เป็นเงินสดด้วยจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือ การที่จะได้เงินสำหรับกลุ่มนี้คือจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนภายในเวลาที่กำหนดและบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยยังเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อรับเงินนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะ คือการรับเงินสำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ต้องบอกก่อนว่ารุ่นใหม่เนี่ยคือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตร ประชาชนรุ่นใหม่ในการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการถ้าเป็นบัตรสวัสดิการที่หลายท่านมีบัตรสวัสดิการอยู่อันนั้นมันเป็นรุ่นเก่าซึ่งมันจบไปแล้วนะครับตรงนั้นเนี่ยจะไม่ได้ในครั้งนี้จะได้สำหรับกลุ่มที่บัตรสวัสดิการที่ดำเนินการใช้งานอยู่ในปัจจุบันยังมีการได้เงินเข้าทุกเดือนอยู่เป็นเงินซื้อสินค้าเงินเดินทางเงินอะไรต่างๆเนี่ย ต้องเป็นกลุ่มนี้เท่านั้นที่จะได้เงินครับดังนั้นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ก็จะได้ในครั้งนี้ครับ การจะได้เนี่ยก็คือจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนภายในระยะเวลาที่มีการกำหนดไว้ และบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยยังเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อรับเงินครับ สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการณเวลาที่ผมทำคลิปนี้ มีการจ่ายไปแล้วนะครับในวันที่25 26 27นะ แล้วก็ วันที่30กันยายนนะครับมีการจ่ายไปแล้วรอบหนึ่ง นะส่วนอันนี้เนี่ยก็หลายท่านได้กันไปแล้วนะใครได้แล้วบอกเพื่อนๆหน่อยครับว่าคุณได้เงินแล้วเอาเงินไปใช้กับอะไรบ้างนะครับตั้งแต่25 26 25 26 27 30นะ โอเค คุณเนี่ยเอาไปใช้กับอะไรบ้างบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าคุณได้แล้วนะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้แล้วคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่อยู่กับตัวยังมีโอกาสให้คุณอีก3ครั้ง รัฐจะทำการโอนให้คุณอีก3ครั้งครับโดย เนี่ยรัฐจะทำการโอนสำหรับคนที่ยังโอนไม่สำเร็จนะครับโดย3ครั้งนี้ก็คือครั้งที่1เนี่ยจะจ่ายเงินในวันที่21กับ22ตุลาคม2567ซึ่งผมจะอัปเดตคลิปให้คุณอย่างแน่นอนอยู่แล้วโดยกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนภายในวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่18ตุลาคม2567สิ่งที่ผมเน้นย้ำกับคุณนะครับก็คือคุณต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยแล้วบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยต้องคงการเปิดใช้งานเอาไว้เพื่อจะรับเงินจากภาครัฐได้ตรงนี้สำคัญมากๆเพราะคนเงินไม่เข้าเพราะแบบนี้เยอะครับดังนั้น ตรงนี้เนี่ยก็คือให้คุณรีบไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ก็คือวันสุดท้ายคือวันที่18ตุลาคม2567หากคุณเป็นกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะอันนี้ ครั้งแรก ครั้งที่2จะมีการจ่ายเงินวันที่21 22พฤศจิกายน2567ครับในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เหมือนกันก็คือให้คุณได้ผูกพร้อมเพย์คุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับวันสุดท้ายเนี่ย วันที่18พฤศจิกายน2567คือก่อนวันโอนเงินเนี่ย3วันพูดง่ายๆนะครับอันนี้คือการโอนครั้งที่2สมมุติครั้งแรกเนี่ย21 22ตุลาคมคุณยังไม่ได้เงินก็21 22พฤศจิกายนยังมีโอกาสอยู่ให้รีบไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนครับเผื่อยังไม่มีเวลาก็หาเวลาไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนง่ายครับธนาคารอะไรก็ได้ตามที่คุณสะดวกเลยวิธีการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนถ้าคุณอยากดูเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้หลังวิดีโอนี้คุณไปดูได้แล้วก็ไปทำตามนะครับนี่คือ อันนี้คือการโอนครั้งที่2การโอนรอบที่3ครับคือการจ่ายเงินให้วันที่21 22ธันวาคม2567ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็วิธีการรับเงินก็คือต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้คุณได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน วันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่16ธันวาคม2567ตรงนี้สำคัญมากๆครับหากคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ภายในเวลาที่มีการกำหนดเนี่ย ก็จะทำให้คุณ ไม่ได้ เงินได้นะครับเพราะว่าการได้เงินในสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินโอนผ่านช่องทางเดียวเลยคือผ่านบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนคุณผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้บัญชีธนาคารไหนเงินจะเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่มาจากกรมบัญชีกลางเลยนะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ซึ่งเดือนธันวาเนี่ยเขาจะไม่ใช่3วันนะมันจะเผื่อไว้เยอะเลย ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับช่วงปีใหม่ด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยธันวาเนี่ยก็แนะนำว่าให้รีบทำนะถ้าเกิดว่าคุณแต่แนะนำให้ได้เร็วที่สุดนะครับรีบผูกพร้อมเพย์เร็วมันก็ได้เงินเร็วนะโอเคครับ โอเคแต่เมื่อพ้นกำหนดการชำระเงินอันนี้ดูให้ดีนะครับแต่เมื่อพ้นกำหนดการชำระเงินซ้ำ3ครั้งเท่านั้นเนี่ยคือเขาจะจ่ายเงินซ้ำให้3ครั้ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์สักที จะไม่จ่ายเงินให้คุณแล้ว1 บาท 10,000 บาทอดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยระวังให้ดีๆนะครับ โอเคนี่ก็คือกลุ่มที่1ครับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่2ครับคือกลุ่มของผู้พิการ คือกลุ่มคุณอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้เงิน 10,000 หมดเลยนะครับใน4กลุ่มคนนี้นะ กลุ่มที่2คือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังไม่หมดอายุและบัญชีที่ใช้รับเงินเบี้ยผู้พิการเนี่ยยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันเพื่อรับเงินนะครับเพราะว่าการโอนเงินผ่านกลุ่มคนพิการเนี่ย อันดับแรกคือกลุ่มผู้พิการเขาจะดูก่อนว่ารัฐจะดูว่าคุณเนี่ยเป็นผู้พิการจริงหรือเปล่าโดยการดูบัตรประจำตัวคนพิการครับถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรประจำตัวคนพิการก็หมายความว่าคุณเป็นผู้พิการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนั้นเนี่ย แล้วบัตรคนพิการคุณต้องไปต่ออายุด้วยเพื่อจะคงสถานะความเป็นคนพิการ ในปัจจุบันนะครับก็คือให้ ทำให้เรียบร้อยนะครับให้บัญชีของ คือให้รัฐเนี่ยเขามีข้อมูลของคุณครับว่าคุณเป็นกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการในปัจจุบัน บัตรคนพิการยังไม่หมดอายุยังมีการใช้งานอยู่ยังเป็นผู้พิการอยู่นั่นเอง และ ก็ เมื่อคุณเป็นกลุ่มผู้พิการ คุณก็สามารถไปลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการได้ซึ่ง ในการลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการคุณจะต้องให้บัญชีธนาคารไว้เพื่อรับเงินเบี้ยความพิการทุกๆเดือนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบัญชีนั้นแหละที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐ บัญชีอันนั้นต้องเป็นบัญชีที่คุณเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันครับแล้วบัญชีนั้นเนี่ย จะต้องเป็นบัญชีที่คือโอนเงินเข้าไปแล้วมันเข้าได้อะเพราะว่ารัฐจะโอนให้คุณ 10,000 บาทผ่านบัญชีนั้นนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆนะ เงินจะเข้าในบัญชีเดียวกับบัญชีที่คุณได้รับเบี้ยความพิการเลยนั่นเองครับนี่คือกลุ่มที่2ซึ่งกลุ่มที่2เนี่ยก็มีการโอนเงินไป นะสำหรับกลุ่มของผู้พิการเนี่ยมีการโอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยรอบแรกนะครับรอบแรกมีการโอนในเดือนกันยายนในวันที่25กันยายนเลยนะครับ นะซึ่งวันที่25กันยายนก็โอนไปแล้วแต่สำหรับใครที่เงินไม่ได้ในวันที่25กันยายนครับรัฐจะมีการโอนให้อีก3ครั้งเหมือนกลุ่มบัตรสวัสดิการเลย โดยจะโอนเงินครับครั้งที่1จ่ายวันที่21 22ตุลาคม2567โดยกลุ่มคนพิการเนี่ยต้องทำบัตร หรือว่าต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายในวันที่10ตุลาคม2567ตรงนี้สำคัญมากนะต้องหาเวลาหาโอกาสถ้าตัวคนพิการไปเองไม่ได้ก็ให้มอบอำนาจไปนะหาญาติหรือคนในครอบครัว ที่สะดวกเนี่ย ช่วย รับมอบอำนาจไปนะครับแล้วก็ไปทำเรื่องต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็คบัญชี ที่รับเบี้ยความพิการว่ามันเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่าแค่นั้นก็รับเงินได้แล้วนะดังนั้นเนี่ย ข้อนี้สำคัญมากครับ รีบไปต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายในวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่10ตุลาคม67ครับแล้วคุณจะได้เงินในวันที่21 22ตุลาคม2567นะวันใดวันหนึ่งนะครับ 10,000 บาทนะ แต่ถ้าครั้งหนึ่งคุณไม่ได้ครับรัฐจะโอนให้คุณเป็นครั้งที่2อีกครั้งนะก็คือในวันที่21และ22พฤศจิกายน2567ครับสำหรับกลุ่มคนพิการเนี่ยจะต้องทำบัตรคนพิการ และต่ออายุบัตรนะภายในวันสุดท้ายคือวันที่12พฤศจิกายน2567ครับ ดังนั้น การจ่ายเงินในครั้งนี้ก็จะ เป็นสำหรับคนที่ต่ออายุและทำบัตรประจำตัวผู้พิการวันสุดท้ายคือวันที่ 12 พฤศจิกายน 67 ถ้าทำทันก็จะได้เงินวันที่ 21 22 พฤศจิกายนครับ แล้วก็ครั้งที่ 3 จะมีการจ่ายเงินสำหรับวันที่ 21 22 ธันวาคม 2567 กลุ่มของผู้พิการต้องทำบัตรหรือว่าต่ออายุบัตรเนี่ยประจำตัวของพิการวันสุดท้ายคือวันที่ 3 ธันวาคม 67 นะก็คือมีเวลาไม่มากแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ก็ต้องผมเลยรีบทำอธิบายตรงนี้ให้คุณก่อนเลยอันนี้ถ้า คุณบัตรประจำตัวของพิการหมดอายุรีบไปต่ออายุด่วนเลยจะเป็นญาติหรือใครมาเจอคลิปนี้รีบไปทำด่วนเพราะคุณจะได้เงิน 10,000 บาทนะมันเป็นประโยชน์มากนะ โอเคนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆก็ ถ้าคุณทำทันในวันที่3ธันวาคม67โดยการต่ออายุบัตรคนพิการเนี่ยก็จะได้เงิน21 22ธันวาคม67ครับวันใดวันหนึ่งโอเคจะเป็นไปตามนี้ ถ้าหากว่าอันนี้จะคล้ายๆกับบัตรสวัสดิการนะครับ ถ้าเกิดว่าพ้นการชำระเงินจ่ายเนี่ย3ครั้งก็คือครั้งที่3เนี่ย จ่าย3ครั้งคุณก็ยังไม่ได้ไปทำ ต่ออายุบัตรตัวคนพิการ ก็จะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มนี้ครับ และจะถือว่ากลุ่มนี้เนี่ยไม่ประสงค์จะรับเงินคุณก็จะไม่ได้เงินในครั้งนี้นะตรงนี้ต้องระวังนี่คือกลุ่มที่2นะ ต่อไปครับเป็นกลุ่มที่3กลุ่มที่3เนี่ยคือกลุ่มผู้ที่มีมือถือสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้จะมีประชากรที่ลงทะเบียนในเมืองไทยเยอะมากๆหลายสิบล้านคนเลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งตรงนี้ หลายๆท่านได้ทำการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกความจริงกับทุกท่านว่าการลงทะเบียนได้สิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยณวันที่ผมทำคลิปนี้ ก็คือการลงทะเบียนเนี่ยมีการเปิดตั้งแต่วันที่1สิงหาคมถึง15กันยายน2567และผมต้องบอกด้วยว่าคนที่ได้เงินแล้วในกลุ่มที่1ได้เงินแล้วในกลุ่มที่2จะไม่ได้เงินในกลุ่มที่3อีกแล้วนะครับจะได้รอบเดียวเป็น 10,000 บาทครับ แต่ถ้าว่า ในครอบครัวของคุณเนี่ยมีทั้งกลุ่มที่1มีทั้งคนที่อยู่ในกลุ่มที่2มีทั้งคนที่อยู่ในกลุ่มที่3คุณก็สามารถได้คนละ 10,000 ได้นะครับเช่นมี3คนก็จะเป็น 30,000 นะแต่ต้องผ่านตามคุณสมบัติเงื่อนไขนะมี5คนก็ 50,000 มี10คนก็ 100,000 นะครับจะเป็นไปตามนี้ ดังนั้น ตรงนี้กลุ่มผู้มีมือถือ ที่สามารถที่ลงทะเบียนไปที่เรียบร้อยในแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับซึ่งสำหรับกลุ่มแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ย อันนี้ก็คือคุณตรวจสอบกับตัวเองเลยแล้วก็คน ละแวกใกล้เคียงในครอบครัวคุณก็ได้นะครับคนในชุมชนคุณถามว่าเขาได้ลงทะเบียนไปหรือเปล่าเพราะการลงทะเบียนมีการเปิดตั้งแต่1สิงหาถึง15กันยายน67ถ้าคุณลงแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยที่ผมทำคลิปเอาไว้คุณจะอยู่ที่หน้า3นะครับแล้วจะต้องทำอะไรต่อล่ะให้ไปหน้าได้เงินผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะจะทำยังไงให้ไปหน้าได้เงิน 10,000 บาทครับเพราะว่าหน้า3เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นหน้าที่ได้เงิน นะซึ่งจะเป็นหน้าอะไรผมอธิบายในคลิปนั้นนะครับอย่างละเอียดมากๆก็ไปดูต่อได้ หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ไว้ให้แต่ให้คุณรู้เอาไว้ครับว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่มีมือถือสมาร์ทโฟน คุณ ยินดีด้วยเลยคุณได้เงิน 10,000 บาทนะครับแต่ การได้เงินสำหรับกลุ่มของคุณเนี่ยตรงนี้ สำหรับกลุ่ม3ตรงนี้ยังไม่ได้มีการระบุชัดเจนครับว่าจะได้เป็นเงินสดหรือว่าได้เงินไปในแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับแต่แนวโน้มจะใช้ในแอปพลิเคชันทางรัฐ นะซึ่งระบบรูปแบบก็จะใช้ เป็นยังไงกันนี้ก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับณวันที่ทำคลิปนี้จะเป็นข้อมูลล่าสุดแบบนี้ครับโอเค อันนี้คือกลุ่ม3แล้วก็กลุ่มที่4ครับกลุ่มที่จะได้เงิน กลุ่มนี้เนี่ย คือเป็นกลุ่มที่ หลายๆคนสอบถามผมมาเยอะมากๆว่า ในกลุ่มแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยเขาไม่รู้เลยมาก่อนแล้วไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้หรืออาจจะทำงานจนยุ่งมากแล้วไม่มีเวลามาดูนะครับอันนี้ผมเข้าใจได้ทีนี้เนี่ยพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บทำให้กลุ่มที่4เกิดขึ้นก็คือมีกลุ่มที่ไม่มีมือถือและสมาร์ทโฟนครับโดยกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกกับทุกท่านณวันที่ผมทำคลิปนี้กลุ่มนี้ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการเปิดลงทะเบียนเนี่ยให้ติดตามคลิปล่าสุดที่ผมได้จัดทำเอาไว้ว่าผมจะบอกครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะลงทะเบียนอย่างไรนะครับ ก็พอมีการเปิดลงทะเบียนแล้วให้รีบไปลงทะเบียนเพราะจะมีการกำหนดระยะเวลาด้วยว่าลงทะเบียนเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะแล้วให้รีบไปลงทะเบียน ตาม ให้ด่วนเลยเพราะเมื่อคุณลงทะเบียนแล้วนะครับคุณก็จะ เป็นกลุ่มที่ได้เงิน 10,000 บาทอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ4กลุ่มคนนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่4กลุ่มคนนี้คุณผมยินดีด้วยครับคุณได้เงิน 10,000 บาทแน่นอนเพราะอันนี้คือข้อมูลที่รัฐนำมาฝากแล้วก็เป็นข้อมูลที่แท้จริงถูกต้องเป็นข่าวจริงอย่างแน่นอนผมสรุปให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้ง4กลุ่มคนนี้แล้ว2กลุ่มแรกเนี่ยคือได้จ่ายเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ4กลุ่มคนนี้ยินดีด้วยได้เงิน 10,000 บาทนะ กลุ่มที่1ครับคือกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ กลุ่มที่2คือกลุ่มของผู้พิการที่มีบัตรตัวคนพิการที่บัตรยังไม่หมดอายุและบัญชียังเปิดใช้งานเพื่อพร้อมรับเงินนะครับบัญชีที่รับเบี้ยของพิการเนี่ยเปิดใช้งานพร้อมรับเงินตามวันเวลาที่ผมได้เล่าให้ฟังไป และกลุ่มที่3คือกลุ่มผู้ที่มีมือถือสมาร์ทโฟนครับได้เงินผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐหรืออาจจะได้เป็นเงินสด อันนี้คือกลุ่ม3ก็ให้ไปดูคลิปที่ผมได้บอกครับว่าต้องได้หน้าอะไรต่อถึงจะไปหน้าได้เงิน 10,000 บาทหลังวิดีโอนี้เลยแล้วก็กลุ่มที่4ครับคือกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟน กลุ่มนี้ก็คือจะมีการเปิดลงทะเบียนครับ นะ ก็กลุ่มนี้มีโอกาสที่จะได้เป็นเงินสดเหมือนกันหรืออาจจะได้เป็นเงินเข้าไปใน บัตรอะไรบัตรประชาชนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าเกิดว่าอันนี้คือกลุ่มที่มีโอกาสนะสำหรับใครที่กลุ่มแรกก็ไม่ตรงกลุ่มที่1ก็ไม่ตรง กลุ่มที่1ก็ไม่ใช่คุณกลุ่ม2ก็ไม่ใช่คุณกลุ่ม3ก็ไม่ใช่คุณกลุ่ม4เนี่ยแหละครับ มันมีโอกาสที่จะใช่คุณมาก เมื่อเปิดลงทะเบียนแล้วรีบไปลงทะเบียนด่วนเลยครับแล้วคุณจะได้เงิน 10,000 บาท มีโอกาสแน่นอนแต่ก็ต้องเข้าใจนะว่ามันจะต้องผ่านตามคุณสมบัติเงื่อนไขของโครงการด้วยนะครับว่า มีอะไรบ้างอะไรได้อะไรไม่ได้ซึ่งผมได้ ทำสรุปเอาไว้ในคลิปไล่ๆดูในคลิปในช่องได้เลยนะครับเพราะว่าสรุปเอาไว้อย่างชัดเจนหมดแล้วนี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดสำหรับทุกท่านนะครับที่จะมาฝากกัน นะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตจากนี้ครับผมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนแล้วผมจะใส่คลิปอัปเดตให้ ไว้ที่คอมเมนต์บนสุดของคลิปนะครับว่าเป็นคลิปที่อัปเดตเกี่ยวกับเนื้อหาในคลิปนี้นะจะใส่เอาไว้ให้คุณจะได้อัปเดตเนื้อหาที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับโอเคแต่แล้วก็ตามก็ ใครอยู่กลุ่มไหนใครอยู่ในครอบครัวนะครับคุณมีหลายกลุ่มก็แนะนำว่าให้อยู่ในเข้าร่วมสักกลุ่มนะมันต้องมีสักคนที่ผ่านในสักกลุ่มนะครับถ้าเกิดว่าครอบครัวมี5คนก็อย่างที่ผมบอกมันได้ 50,000 เลยมันเยอะมากๆนะครับถ้ามี10คนมันได้เป็นแสนเลยมีหลาย10คนถ้าครอบครัวใหญ่20คนเนี่ย 200,000 นะครับเยอะนะโอเคถือว่าเป็นเงินที่มาช่วยเหลือกันได้อย่างดีเลยนะครับโอเคนี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดมาฝากกัน